ตึงเปียนะครับกล่าวสวัสดีครับคอบอลทุกท่านเลยละกันนะครับก็วันนี้มาช้าหน่อยละกันนะครับสำหรับผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าอิ่มแป้แม่ป้อนกันเลยทีเดียวนะเมื่อวานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเมื่อวานนี้เปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับยันทางด้านของอันดับที่ 2 ตารางอย่างลิเวอร์พูลไปได้ถึง2-2ครับปกร้อยเปอร์สดชื่นยกตีครับไม่พอแค่นั้นนะเมื่อวานนี้ตัวเน้นตัวการันตีตัว V หรือแม้กระทั่งตัวเน้น 10K เมื่อวานนี้วางไว้ให้ในหมู่บ้าน 6 ตัวนะไม่ว่าจะเป็นยูเวนตุสเอสปันยอนโมนาโกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแล้วก็ทางด้านของ KAA เกนปิดท้ายที่ทางด้านของนะครับโมนาโกเมื่อวานนี้ 6 ตัวเน้นเมื่อวานนี้เข้าครบเต็มระบบก็ต้องขอแสดงความยินดีครับกับเพื่อนๆในหมู่บ้านด้วยละกันนะครับไม่พอแค่นั้นนะครับชุดโครงการอัลบั้ม3 ชุดเมื่อวานนี้แตกกันแบบยกตีละเอียดยิบจุกจุกสโลแกนเดิมครับต้นเดือนบังคับถอนนั่นเองครับใครที่สนใจแล้วกันนะครับอยากลองเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับง่ายๆเลยแล้วกันนะครับปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่ส่วนช่องทางเพจ Facebook นะครับและก็ช่องหน้า YouTube นะครับใต้คลิปผมจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้แล้วกันนะครับเข้ามาสนุกด้วยกันนะครับและวันนี้เราจะนับ 7 ไปด้วยกันนะครับส่วนค่ำคืนวันนี้ครับ1ทีมหน้ากล้องครับจะเป็นทีมไหนนะครับก็ขอหยิบยกทางด้านของในศึกนะครับกันโชเซเรียอาอิตาลีเวลา 1:45 ครับก็เป็นคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างด้านอูเดเนเซ่นะครับทีมอันดับที่ 15 ของตารางครับเกมนี้จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนนะครับจ่าฝูงของตารางอันดับที่ 1 อย่างด้านทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานนั่นเองครับเรามาดูผลงานกันก่อนนะครับสำหรับทางด้านของอูเดเนเซ่ครับในเกมลีกครับก็ต้องบอกเลยนะว่าณตอนนี้เนี่ยมีอยู่ 28 คะแนนจากการชนะ 4 เสมอไหนเสมอกันไป 16 แพ้ไป 10 เกมโดยผลงานล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอไหนเสมอกันกับซัสโซโลครับมาถึง1-1 ในเกมลีกนั่นเองครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าทางด้านของเจ้าถิ่นอูเดเนเซ่มีปัญหาครับจะขาดแนวรุกตัวหลักอย่างด้านเกลาดครับเดลโลเฟลนะครับแล้วก็แนวรับอย่างด้านเอนโซเอบอสเซ่ครับส่วนแกนหลักวันนี้ประตูเป็นด้านของโอโคเย่นะครับแนวรับเป็นด้านของเปเลสบียอนแล้วก็ทางด้านของเปเรล่านั่นเองครับส่วนแนวรุกวันนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านของฟอร์ลองโตแวงครับยืนคู่กับทางด้านของอีซักซักเซสครับลงเป็นตัวจบสกอร์ในเกมนี้นั่นเองครับจะพบกันทางด้านนะทีมผู้มาเยือนนะอันดับที่ 1 ของตารางอย่างทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับในการคุมทีมของเซเมโอเน่อีซากิครับก็ถือว่าผลงานในฤดูกาลนี้ครับเขานำโด่งเป็นจ่าฝูงด้วยการมี 79 คะแนนนะตอนนี้ครับจากการชนะ 25 เสมอไหนเสมอกันไป 4 แพ้ไป 1 เกมผลงานล่าสุดเนี่ยก็ดูดีเหลือเกินนะครับก็ถือว่าผลงานล่าสุดเปิดซานเซโลเอาชนะเอมโปลีในเกมลีกไปได้ถึง2-0นะครับแล้ววันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าสภาพความพร้อมของทางด้านทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานเนี่ยค่อนข้างพร้อมนะจะขาดทางด้านของสเตฟานเดอร์ไวรายเดียวนะที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามเต็มระบบครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างยานซัมเมอร์ครับแนวรับเนี่ยนำทีมโดยทางด้านของโอเซบี้ทางด้านของปาวารวมถึงทางด้านบอสโตนี่ครับยืนเป็นแนวรับครับมิดฟิลด์แดนกลางวันนี้ครับเป็นทางด้านของนะครับดาเมียนนิโคล่าบาเรล่านะครับทางด้านของอาคารซันนาโนกูแล้วก็รวมถึงทางด้านของมากิตยานะครับและ2แนวรุกวันนี้เป็นด้านของกัปตันทีมอย่างเลาตาโลมาติเนสครับยืนคู่กับทางด้านของมาคัสตูรามครับลงเป็นตัวจบสกอร์ในเกมนี้นั่นเองครับคู่นี้ครับผลงานการพบกันในลีกยกแรกครับต้องบอกว่าเป็นทางด้านของจ่าฝูงครับอย่างด้านอินเตอร์มิลานครับที่เปิดซานเซโลถล่มทางด้านของอูเดเนเซ่ไปแบบขาดลอยถึง4-0เลยทีเดียวครับ ก่อนเกมคู่นี้ครับสื่อต่างประเทศครับเขายังยกไอ้ทางด้านทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับวันนี้กับเงื่อนไขครับจะต้องบุกไปชนะถึง 2 ประตูครับถึงจะได้เฮนั่นเองครับ1ประตูเชียร์ฟรีครับด้วยผลงานแล้วกันนะครับถึงแม้ว่าทางด้านอูดิเนเซ่เนี่ยผลงานตลอด 5 เกมที่ผ่านมานะครับพวกเขาจะแพ้ยากก็ตามครับแต่วันนี้มาเจอกับทัพงูใหญ่ที่ผลงานในฤดูกาลนี้เนี่ยค่อนข้างไว้ใจได้ครับถึงแม้ว่าจะเป็นเกมเยือนแต่อย่าลืมนะครับอินเตอร์มิลานเนี่ยเพิ่งตกรอบนะในแชมเปี้ยนลีกมาครับกลางสัปดาห์ไม่มีเกมการแข่งขันได้พักมาเต็มๆครับวันนี้กระแสไหลอินเตอร์มิลานเต็มๆครับเชื่อว่าวันนี้1ทีมหน้ากล้องครับประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอมองไปที่ทางด้านทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับเกมนี้จะเบียดชนะได้อย่างน้อย1ประตูไปลุ้นประตูที่2เฮกันลั่นๆได้เลยสำหรับคู่นี้ครับและนี่คือฟุตบอลมันๆนะประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบไปที่ทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับชอบจัดขัดสวนแล้วกันนะครับส่วนใครที่อยากจะได้ตัวปก100เปอร์ครับปก100เปอร์คืออะไรครับตามตัวปกในหมู่บ้านถ้าโดนผมออกให้นั่นเองครับใครที่สนใจครับอยากลองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่ครับบ้านหลังนี้หลังเดียวนะที่กล้านำและกล้าคืนไม่ขายฝันไม่เน้นน้ำลายแน่นอนครับยังไงก็ขอทุกท่านโชคดีสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ